เราจะไปขยายอาณาจักรเรา เนี่ยค่ะ ด้านหลัง เมื่อก่อนเป็นโรงสี โรงสีข้าว <laughs> โทรศัพท์ดังบ่จ้า
โทรศัพท์เสียบอยู่ในถุง
เอาบ่จ้า
ขาดอยู่บ่มีแบต
<laughs> คือพายดี คือพายดีแท้จ้า
โอ้ยกับไพ่จังซี่ซุมื้อละล่ะจะมาคนนั้นคนนี้หลายเถอะ
วันนี้คือทรงศูนย์
มันศูนย์จังไหน ตาสวนบ่กอกบ่กอกอยู่
แม่แม่เป็นหยังคะมื้อนี้แม่คะ
ศูนย์
<laughs> แม่เป็นศูนย์ศูนย์แม่เป็นหยังจังศูนย์
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนี่ล่ะ
อืม ไม่ได้นะแม่นะ แม่แก่แล้วแม่ศูนย์ไม่ได้นะ
ศูนย์ได้พวก
ไม่ได้
ถ้าไฟก็มีแล้วนี่มั่งกันหลายๆเป็นเผาเลย ไหม
แทนที่สิตัดงาให้มันงามเนาะตัดจำลงทับอยู่
เอ้าข้อยก็คิดว่าสิเก็บไว้แหมดอกจานแหมงามกะด้อ นี่อืมตัดแต่หม้องนี้ก็พอเนาะอันนี้เอาลงเบิดโลด
อันนี้ก็มุ่งออกมาอีก เฮ็ดไหม
อันนี้ต้องตัดถิ้มเนาะ
เฮ็ดครัวเขาครัวเราจะกินเฮ็ดอยู่
ให้ผู้หญิงจีบมาแต่งอยู่นี่ก็ได้
อืมแล้วมาแล้วสิมาแดงเอาแล้วเราโทรบอกเขาแม่อยู่
ดอกจาน ตัดแล้ว
เออ มันมาสิมานี่ละ
ไปข้างหลังครับ
มันก็คือดูแท้มื้อนี้จับนั่นจับนี่ โอ้ยผิดปกติอีหลี
มันพูด
อะ แตนเด้อนั่นเตนเด้อนั่น
จักบ่นี่
แตนเด้อนั่นเต้นเด้อนั่น
ไปไหนไง
พี่โก้ แตนเด้อนั่นแตนเด้อนั่นเนี่ยค่ะ เนี่ยที่น้องบอกว่า ขยาย เขต บ้านพักเพิ่มเป็นสิบสี่ไร่ก็คือด้านหลังนี้ก็จะเป็นโดมที่น้องบอก แตนเด้นั่นแตนเด้นั่น
อ่าตัดผมใหม่เลย
เฮ้อแม่เขาบ่ได้ อัดแล้วเขาบ่ได้
พี่น้องครับ
นี่เขาจะให้กันใหญ่ออก
ไล่สดจากบ้านครับหมอลำใจเกินร้อย
สองห้อง
ขยาย เปิดออกมาข้างหลังมาเฮ็ดโกดังใหม่แต่ก่อนมันเป็นโรงสีที่นี่ก็เลย เอาโรงสีออก เอาโรงสีออกไม่ดี
อย่าอย่าอย่าช้า อย่าช้า
เอาไปใช่บ่เป็นป่า
อาจจะใช้มาเบิงป่าอ๋อ
เขาเจ้าสิมาลากนี่ได้เด้
เขาลากหรือเฮาลาก
ชีวิต คันเบ็ดเฮายังอยู่
เอาเขาคือสิได้ลาก
เขาบ่ให้เฮาแม่ปลาเนี่ย คันเบ็ดเฮายังสั้นอยู่
โอ้เขาเขาสิมาลากเอาปลาแต่ว่าจงสาไว้ให้เฮา
ของเราตินั่น บ่แม่นของเราเป็นไม้อีกแบบหนึ่ง
แม่น
อุ้ย
มันบ่แม่นอันนี้ ปู๊ด บอนบักใหญ่เลย
ซิดเบ็ด ซิดเบ็ดหลัง
นี่ปลานั่นบ่แม่
นั่นมันต้องมี
ใส่ที่หม้องใดที่ว่าเราซื้อที่ว่าว่าซื้อบ่แม่นหม้องใดที่ซื้อ
มันไม้ไผ่ซื่อๆแม่ลาดเจ้าก็ได้
นี่เด้เสียบแหมพี่วี
มันไม้ไผ่ซื่อๆ
โอ้
อุ๊ย จะแม่นเนาะ
โอ้น่ะปลาบ่อนไปเรื่อยๆ
ขอโทษ
<laughs>
ข้อยก็ตาลายข้อยเห็นเขี้ยไม้ข้อยก็ว่ามัน
เออมันคนละ
อยู่กินเด้อ
เสีย
อย่าง
บัดนี้เด้อ
นี่น้องปลาพร้อม
ปลาน้ำใส
ปลาหลายๆเบิ่งเลย
น้ำใสอีหลี
ปลาเรียน
ปลาแล่นรวยๆอยู่น่ะ
ไปเลยปลานั่นไหม
โอ้แล่นรวยๆ
ไปหยัง
ปลาต้องโก
เขาจะไว้อยู่โอ๊ยกูสู้เด้
<laughs>
แม่คุณได้ปล่อยปลา
จะไปตะโกไปตะเกยอีหยัง
อ้าปลาแม่งคุณน่ะปลาตะเพียนบ่นี่
ขึ้นนอนคุณบักไง เออครับอันนี้ปลาตะเพียนนั่นคุณอยู่ห้องกระเดามาเบิ่งยามมื้อเช้าเฮ็ดเป็นภูมิเบิ่งเบิ่งผลมันเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ห้องกระเดา
น้ำเขียวหรือใสนี่
ใส
ไป
มองนี่ก็เป็นโกดังเก็บของอยู่
แม่นครับ
เนี่ยเอาเอาพันปลามาลงย่ำสองพอดีเหรอนี่
เอาต้องเฮ็ดอันกระสร้างนี่ยังกินได้
ใช่ตรงนี้
เราแล่นรถไปพุ่นแล้ว
เอาประตูเขาก็ได้บ่
บ่เขาเจ้าลองกุญแจคือกันเขาเจ้าบ่ว่างจะเคลียร์กุญแจเขาเจ้า
แปลกุญแจมากเลย
แต่สิเอามาไว้อยู่นำ
แม่นจ้ะ
ตรงนี้
นี่
นี่เป็นโรคของ
พบค่ำโอ้พระอาทิตย์สาดแสงแรงกล้า
เอารถเขาไปเลย นั่งออกไปเฮ็ดนั่ง
อืม
ไปถึงลงไปตลาดบะหมี่ห้าหน้าแปลงหนึ่งเยอะแต่อะไรมันติดถนนพอดี
อันนี้เป็นเจ้าเป็นบ่
อัตชัยนี่หม่องยายสวยย่าง
สอง เราตั้งแต่ได้แต่แต่
อันเทิงจอเด้
เป็น
นี่ยายสวยเลาสิย่างมาแต่หม้องนี่
แต่ว่า
ตัวนี้ก็เลยไปเก็บ
เอ็ม วี น่ะ
ตรงนี้มองเข้าขยายออกมามองตีน
อืม
มันก็เลยเงาไปใส่หันพอดีนั่นเลี้ยวไปไม่เห็นถนนรถแล่นเอาได้สองทางสองทางเขาสิขายอยู่ผู้ใดอยากมีที่อยู่สารคามมาซื้อนำผมเด้อครับติดต่อได้เลย ขายหมดล่ะจงไว้แต่หม้องเฮ็ดนาหม้องเฮ็ดกินกับบ้านผู้ใดอยาก
สิขาย สิขายอันที่แล้วเดะบัดนี้
ได้ที่ว่าขาย นี่แหม่ซื้อดีจังได้สิว่าขายแหม่มีแต่ซื้อคุณได้สำรวยแหม่
ข่อยไอบ่ดัง คันข่อยไอดังนี่มันขายบ่ได้ข่อยไอ
อืม